สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่ช่องก็ใช่นะคะวันนี้เราก็จะทุกคนเนี่ยไปบุก open house มอกรุงเทพกันนั่นเองนะทุกคนว่าจะมีอะไรกันบ้างเลยตอนนี้เราจะพาทุกคนไปตึกนิเทศกันเลยคือจะบอกว่าเมื่อกี้เราเจอพี่ฟิล์มด้วยเนาะแล้วพี่
ทุกคนแล้วจะ
channel นั่นเองทุกคนก็คือน่ารักมากเลยอย่าไปเจอกันเลยนะทุกคนอย่าไปตึก ตามไปทุกคนเราก็จะพาไปทุกคนเนี่ยไปดูโชว์แสดงจากพี่ๆคณะนิเทศนั่นเองเนาะแล้วก็คณะต่างๆสาขาต่างๆเลยไปดูเลย คือปังไม่ไหวทุกคนปังสุดๆตัวมัมตัวมันดาเยอะมากในงานนี้คือตาสไม่ไหวน้อง เออไอ้ตังอะเอาเออหมุนไปทีนึงอ๋อสองที่เออ เลิศไม่ไหว เออเราก็ดูโชว์กันจบแล้วทุกคนก็คือสนุกมากเลย คือพี่ๆก็โชว์ออกมาได้ดีกันทุกคนเลยเนาะก็คือน่ารักกันเพื่อนกันมากๆเลยนะทุกคนก็คือเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปกินข้าวกันต่อเลยเนาะทุกคนสำหรับต่อไปก็คือเราจะกินผัดไทยนั่นเองทุกคนอร่อยอยู่แหละทุกคนแล้วก็คือทำไมแอนโทเนียไม่มงฮะเธอ <laughs> คนละเรื่องเนาะก็คือเดี๋ยวเราก็คือกลับไปแล้วทุกคนก็คือสนุกมากกับ
ตอนนี้เราก็มากัน
open House มอกรุงเทพสองพันยี่สิบสามหรือว่า BU สองพันยี่สิบสามนั่นเองก็คือจบไปแล้วก็ก็ใครให้ไม่รักก็ทำให้กันนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะจุ๊บจุ๊บ